สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการติดตั้งแอลออนเนาะครับ ซึ่งก็บ่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อหลายคนก็อาจสิอยากสิเห็นอยู่เนาะครับว่าการติดตั้งนี่เฮ็ดจั่งใด ยามที่พี่น้องเพิ่นมาติดตั้งผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่าเกรงใจเพิ่นว่าเพิ่นเดินทางมาไกลเนาะครับคันสิมามัวถ่ายอยู่ก็ย้านเพิ่นเสียเวลาเนาะครับเนาะ แต่ว่าเที่ยนี้ก็มีพี่น้องจากกำแพงเพชรเนาะครับเพิ่นส่ง ส่งไอ้ตัวกล่องสลักผานไถมาให้ติดตั้งให้เพิ่นก็เป็นโอกาสดีเนาะผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องสลักผานไถที่เพิ่นส่งเคอรี่เนาะครับส่งเคอรี่มาให้ผม ผมก็สิเอาตัวนี้ไปติดตั้งขาขายึดไอ้แอลออนให้เพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องทุกคนเนาะครับผู้ใดที่สนใจที่สิติดตั้ง แอลออนเนี่ยคือ ทุกคนเนาะครับต้องถอดเอาตัวนี้มาเนาะครับเนาะบ่ว่ารถเราสิเป็นรถไถรุ่นใดหรือว่าเป็น ยี่ห้อใดก็ตามคือต้องถอดเอาตัวนี้มาเพราะว่า ของแต่ละรุ่นนี่รูน็อตที่เราสิขันกับความสั้นความยาวมันสิบ่เท่ากันดอกเนาะครับ ของผู้ใดเป็นรุ่นใดก็คือต้องถอดเอาตัวนี้มาทุกคนเนาะครับให้เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่สิสิติดตั้งแอลออนเนาะครับ หลังจากนั้นเนาะครับผมก็สิเอากล่องสลักผานไถตัวนี้มาขันใส่กับรถไถคันของผมเนาะครับเพื่อเทียบเป็นตัวอย่างเนาะครับ แล้วก็สิตั้งระดับ ออกขายึดให้เนาะครับเนาะ ถ้าเป็นรุ่นใดที่เอามาแล้วรูน็อตมันบ่ตรงกันเนาะครับผมก็สิมีวิธียึด ยึดให้แบบนี้เนาะครับเนาะยึดให้แข็งแรงติดไว้พอออกขายึดได้เนาะครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็สิเอาแอลออนเข้ามาเทียบเนาะครับเอาขายึดวางวางแล้วบัดนี้ก็สิแต้มไว้ก่อนเนาะครับ ข้อสำคัญของของขั้นตอนนี้เนาะครับก็คือ ตั้งแอลออนให้ได้ระดับพอดีแล้วก็เล็งให้ได้ศูนย์กลางเนาะครับ เล็งให้ได้ศูนย์กลางบัดนี้ก็จั่งค่อยแต้มแต้มไว้ไล่เบิ่งพอดีแล้วบัดนี้ก็จั่งค่อยสิออกให้แน่นหนาอีกทีหนึ่งเนาะครับ อันนี้ก็ ถ้าเบิ่งจากทางหลังมาจั่งซี้ แอลออนนี่ก็สิอยู่กลางกลางรถพอดีเนาะครับ เล็งให้ได้ศูนย์กลางเพราะว่าเวลาเราใช้งานแล้วมันก็สิจั่งสิ สิได้ศูนย์สิอยู่กลางตลอดเนาะครับ ก็สิใช้ดิ่งดิ่งนำเนาะครับเพื่อให้มันได้กลางแท้แท้เนาะครับเนาะคันเราเบิ่งซื่อซื่อมันก็สิหลอกตา หลังจากเบิ่งได้ที่แล้วก็สิมาออกขายึดสองขานี้ให้แน่นเนาะครับออกให้แน่นแล้วก็สิมาใส่เหล็ก สองเส้นข้างบนอีกเสริมความแข็งแรงเข้าไปอีกให้มันนิ่งอีกเนาะครับบ่ให้มันดิ้นได้เนาะครับเนาะ หลังจากออกแน่นแล้วก็บ่แม่นว่าสิแล้วเนาะครับผมก็สิถอดถอดเอาเอาตัวไอ้ขายึดตัวนี้ลงมาไล่ออกข้างล่างอีกให้ดีๆเนาะครับไล่ออกทุกจุดให้ดีๆแน่นๆจั่งค่อยสิแล้วเนาะครับบ่แม่นว่าออกอยู่ข้างบนนี่คือแล้วเลยเนาะครับ ต้องเอาลงมาไล่ออกข้างล่าง ให้แน่นๆดีๆแล้วจั่งค่อยสิแล้วเนาะครับเนาะ พี่น้องก็สิเห็นเนาะครับว่าขายึดสองขานี่คือขาใหญ่เนาะครับ แล้วก็เป็นเหล็กข้ออ้อยเป็นเหล็กตันตัวนี้ก็ รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนเนาะครับเนาะ สำหรับวิธีการใช้ขายึดแบบออกแบบนี้เนาะครับมันมันก็สิ ข้อดีของมันก็คือ มันสิรักษาระดับ ความห่างระหว่างผานไถกับตัวแอลออนแล้วก็หางรถไถนี่สิอยู่ในระดับนี้ตลอดเนาะครับเพราะว่ามันก็สิบ่หลวมได้คือแบบที่เราใช้เป็นสลักเนาะครับ ก็คือตัวนี้แม่นเราใช้ไปโดนในระยะยาว มันก็สิอยู่ระดับนี้ตลอดเนาะครับเพราะว่ามันมันมันสิบ่ลงมาข้องกันกับผานหรือว่าสิบ่ขึ้นไปข้องกันกับหางรถเนาะครับมันสิอยู่ระดับนี้ตลอดอันนี้ก็คือเป็นข้อดีสิรักษาระดับไว้ตลอดมันสิบ่หลวมแบบที่เป็นสลักเนาะครับ แบบที่เป็นสลักใหม่ๆอาจสิแน่นดีอยู่แต่ว่าหั้นคันเราใช้โดนไปหลวมไปหลวมมามันก็สิตกลงมาข้องกันกับผานไถได้เนาะครับเนาะ ตัวขายึดแบบนี้ก็คือสิเป็นข้อดีแล้วบัดนี้เวลาเราสิใส่พ่วงหรือว่าเราสิใส่หยังเราก็ใส่ได้ปกติเพราะว่า ความสูงของมันก็คือสูงขึ้นสูงขึ้นคักเนาะครับ มันก็สิห่างจากสมมุติว่าเราเอาพ่วงมาใส่ก็คือห่างแล้วบัดนี้สลักเราก็ถอดออกถอดเข้าได้ปกติเราก็ใส่อิหยังได้ปกติทุกอย่างที่เราใช้งานปกติก็คือปกติทุกอย่างเนาะครับเนาะอันนี้สิบ่มีปัญหาเนาะครับ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งทั้งหมดทั้งมวลนี่แล้วเรียบร้อยนี่ก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะครับเนาะชั่วโมงกว่าๆนี่ก็แล้วพี่น้องที่มาเอาก็คือเอากลับบ้านไปได้พร้อมเลยเนาะครับสมมุติว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือเอากลับบ้านได้เลยเนาะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของขายึดเนาะครับที่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็สิเอาไปทำความสะอาดเนาะครับทำความสะอาดแล้วก็สิทาสี ทาสีไอ้รอยออกให้ เรียบร้อยแบบนี้ทุกจุดเนาะครับเนาะ แล้วบัดนี้พี่น้องที่มาที่มาก็คือสมมุติว่าผมทาสีแล้วมันก็สิบ่ทันแห้งเนาะครับผมก็สิมีแนวรองให้บ่ให้สีมันติดรถเนาะครับ แล้วก็ยกขึ้นวางเทิงรถก็คือเอากลับบ้านได้เลยสิบ่มีปัญหาเลยเนาะครับเนาะ สำหรับตัวแขนก็สิถอดออกจากขายึดได้เนาะครับเพราะพี่น้องบางคนยังเข้าใจผิดอยู่คิดว่ามันถอดออกจากกันบ่ได้เนาะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือถอดออกจากกันได้เนาะครับแล้วก็สิเป็นสามชิ้นแบบนี้เวลาเราขนย้ายก็สิสะดวกเนาะครับมันมันสิบ่ยาวเกินไปสิบ่เกะกะเราเอาขึ้นพ่วงเอาขึ้นหยังก็สิ ง่ายเนาะครับ บัดนี้บางคนเบิ่งแล้วก็สิว่าบัดโทรถามคือว่าของเบิดบัดนี้คือยังติดตั้งให้เพิ่นได้อยู่อันนี้คือเว้าให้เข้าใจเนาะครับอันนี้ ตัวที่ผมติดตั้งให้เพิ่นนี่เป็นตัวที่ผมผมสิเหลือไว้โชว์อยู่ร้านอยู่แล้วเนาะครับผมสิบ่ปล่อยไปเบิดสิเหลือไว้โชว์อยู่ร้านบัดทีนี้ คือเพิ่นก็ติดต่อกับผมมาโดนแล้วว่าเพิ่นก็สิเอาเนาะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันมีเวลามาเอาบัดทีนี้เพิ่นก็ให้น้องเพิ่นเพิ่นอยู่กำแพงเพชรก็จริงนะครับแต่เพิ่นมีน้องอยู่ขอนแก่นเพิ่นก็เลยให้น้องเพิ่นมาเอาให้บัดนี้ก็ว่าเพิ่นสิฟ้าวใช้ก็เลยก็เลยให้ตัวที่เป็นตัวโชว์นี่เพิ่นไปก่อนเนาะครับเพราะว่า ล็อตใหม่ก็ใกล้สิแล้วแล้วก็เลยให้เพิ่นก่อนคันสมมุติว่า มันบ่ทันสิใกล้แล้วผมก็สิบ่ทันให้เพิ่นคือกันเพราะว่าก็ต้องเหลือไว้โชว์ว่าเวลาพี่น้องทางไกลมาแวะเบิ่งจั่งซี้ก็สิได้เห็นจั่งซี้เนาะครับ ก็เลยว่าเป็นจังหวะอันนี้ก็เลยให้เพิ่นไปก่อนเนาะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะครับที่ว่าอยู่ไกลปานใดคันคิดว่าสิเอาซะแท้ก็คือได้ใช้เนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็ อยู่ไกลก็จริงแต่เพิ่นก็ให้น้องเพิ่นมาเอาให้ได้จั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นอยากได้อีหลีเนาะครับก็เลยให้เพิ่นไปก่อน ว่าสิบ่ให้ยาวก็ยาวเติบแล้วเนาะครับคลิปนี้ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยู่ก็ท่าล็อตต่อไปเนาะครับก็ใกล้สิแล้วแล้วประมาณปลายเดือนนี้ก็คิดว่าสิแล้วอยู่เนาะครับ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งจนจบแล้วคันบ่เข้าใจจุดใดก็จั่งค่อยโทรสอบถามผมอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ